สำหรับตัวตีนผีตัวที่สิบเอ็ดของเรานะคะก็จะเป็นตัวตีนผีเย็บกดริมลูกไม้ค่ะซึ่งจะบอกเลยตัวนี้มีประโยชน์มากๆค่ะจะช่วยทำให้เราเย็บริมลูกไม้หรือว่าริมริบบิ้นนะคะหรือว่าริมผ้าต่างๆเนี่ยได้ตรงขึ้นนะคะแล้วก็ออกมาสวยนะคะสำหรับมือใหม่เนี่ยบางทีเราเย็บไปยังไม่รู้ว่ามันจะตรงไม่ตรงเนี่ยค่ะตัวตีนผีตัวเนี้ยก็จะช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าตัวตีนผีเย็บกดลูกไม้เนี่ยมีวิธีการทำแบบไหนกันค่ะเราก็จะนำตัวตีนผีเย็บกดลูกไม้ใส่เข้าไปในตัวจักรได้เลยค่ะแล้วก็นำนะคะตัวด้ายนะคะสอดไว้ใต้ตีนผีนะคะแล้วก็ดึงไปไว้ด้านหลังได้เลยค่ะสำหรับลายที่เย็บนะคะที่เหมาะกับตัวตีนผีเย็บกดลูกไม้เนี่ยจริงๆก็มีหลายลายเลยค่ะเพราะว่าลายเย็บที่เอาไว้เย็บกดริมลูกไม้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นลายเส้นตรงลายเย็บตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มลูกเล่นนะคะให้กับตัวชิ้นงานเราได้หมดเกือบทุกลายเลยค่ะ จริงๆเนี่ยจะได้ใช้ลายเส้นตรงลายซิกแซกนะคะหรือว่าลายที่อยู่ในตัวเครื่องค่ะได้เกือบทุกลายเลยแต่วันนี้ชนขอสาธิตเป็นการใช้ลายเย็บเส้นตรงธรรมดานะคะก็คือจะเป็นลายตัว เอ ค่ะหมวดสีดำนะคะเลือกให้ตรงกับจุดเหมือนเดิมค่ะความถี่ห่างนะคะเราก็จะใช้นะคะปกติของเราเลยค่ะก็คือความถี่ห่างทั่วไปอยู่ที่ สองจุดห้า ค่ะสำหรับตัวปรับความกว้างแคบนะคะของลายเนี่ยอันนี้เนี่ยจริงๆอะค่ะสำหรับการเย็บกดริมลูกไม้เนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้แทนการเลื่อนตำแหน่งหลักเข็มที่เป็นการเลื่อนแบบซ้ายขวาไปเลยอะค่ะเราสามารถเลื่อนได้ทีละนิดนะคะตามที่เราต้องการได้เลยก็คืออันเนี้ยเราสามารถปรับความ กว้างแคบ นะคะแทนการเลื่อนหลักเข็มได้เลยนะคะเดี๋ยวจนก็จะมาปรับให้ดูกันนะคะส่วนวงล้อที่จะไว้ปรับเลื่อนตำแหน่งหลักเข็มนะคะปกติเนี่ยชนจะแนะนำนะคะว่าการเย็บริมลูกไม้เนี่ยเราสามารถเลื่อนไปอยู่ด้านซ้ายสุดหรือด้านขวาสุดได้เลยค่ะซึ่งเราจะไม่ค่อยใช้ตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งกลางนะคะเพราะว่าริมลูกไม้เนี่ยเราจะต้องเย็บกดนึกออกใช่ไหมคะฉะนั้นหลักเข็มอยู่กึ่งกลางเนี่ยก็จะลงในร่องนะคะหรือว่าลงในริมของขอบลูกไม้พอดีจะไม่โดนส่วนของตัวลูกไม้นะคะหรือว่าตรงส่วนที่เราอยากจะเย็บกดนะคะฉะนั้นตัวนี้ให้เราเลือกนะคะว่าจะอยู่ด้านขวาหรือด้านซ้ายเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปลองเย็บกันดูเลยค่ะตอนนี้นะคะชนก็จะใช้ตำแหน่งของการเลื่อนหลักเข็มนะคะอยู่ริมซ้ายสุดนะคะซึ่งเราก็จะเห็นนะคะเวลาที่ชนใส่นะคะตัวชิ้นงานก็ไป ง่ายๆค่ะเราไม่ต้องไปมองเข็มเหมือนเดิมค่ะให้เรามองตรงริมผ้าด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงกลางของตัวตีนผีเราจะสังเกตนะคะมีเหล็กเล็กๆนะคะยื่นออกมาวิธีการส่งง่ายๆเลยค่ะให้เราส่งขอบริมลูกไม้นะคะให้ตรงชิดกับขอบของตัวตีนผีตรงนี้ค่ะ เมื่อกี้เรานะคะได้เย็บนะคะกดริมลูกไม้ด้านนี้ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพอเราจะเย็บกดอีกด้านหนึ่งนะคะให้เรานำเหล็กนะคะตรงกลางตีนผีวางให้ตรงกับริมของลูกไม้อีกด้านหนึ่งแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปโยกตำแหน่งหลักเข็มนะคะไปอยู่ด้านขวาสุดค่ะเราจะสังเกตนะคะว่าเข็มก็สะบัดนะคะเข้ามาในตัวของลูกไม้ของเราแล้วค่ะเหมือนเดิมค่ะเวลาที่เราจะส่งผ้านะคะให้เรามองริมนะคะของตัวลูกไม้นะคะให้ตรงกับชิดขอบของตัวเหล็กตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้นะคะ ลูกไม้ที่เราเย็บกดด้วยตีนผีเห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ขนาดไหนค่ะก็จะสามารถเย็บออกมาได้ตรงแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวลูกไม้เส้นต่อไปนะคะจนก็จะใช้ลายนะคะที่เป็นลายตัว B หรือลายซิกแซกในหมวดสีดำนะคะแล้วก็ปรับตั้งค่าความถี่ห่างไว้ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะส่วนความกว้างแคบตอนนี้นะจนก็ใช้อยู่ประมาณสามครึ่งนะคะปุ่มปรับหลักเข็มซ้ายขวาตอนนี้ชนเลือกริมซ้ายสุดเลยค่ะซึ่งเวลาเย็บนะคะชนก็สามารถใช้เหล็กกะระยะนะคะตรงกลางของตัวร่องตีนผีค่ะวางให้ตรงกับแนวริมของตัวลูกไม้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะเดี๋ยวชนจะลองเย็บให้ดูนะคะ เราก็จะสังเกตนะคะว่าริมของตัวเส้นด้ายนะคะที่เราเย็บนะคะก็จะตกล่องนะคะของริมของลูกไม้พอดีซึ่งถ้าเราเย็บมาค่ะเราก็สามารถเลือกลายอื่นๆนะคะหรือว่าสีด้ายนะคะที่มันสวยงามนะคะมาตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยค่ะจะเย็บเป็นลายหรือจะเย็บเส้นตรงนะคะตัวตีนผีเย็บกดลูกไม้ตัวนี้ก็เอาอยู่หมดเลยค่ะสำหรับบางท่านนะคะที่ไม่มีตัวตีนผีสำหรับตีเกล็ดนะคะก็สามารถใช้ตัวตีนผีตัวนี้เป็นตัวตีเกล็ดของตัวชิ้นงานได้นะคะก็คือเราวางตัวริมเหล็กนะคะให้ตรงกับตัวขอบของริมผ้าที่เราจะเย็บนะคะการตั้งค่าลายเย็บนะคะก็กลับไปที่ลายเส้นตรงปรับความถี่ห่างที่เราชอบนะคะแล้วก็เลื่อนหลักเข็มนะคะตามขนาดเกล็ดที่เราต้องการได้เลยค่ะ นี้นะคะก็จะเป็นตัวตีนผีเย็บกดลูกไม้นะคะก็สามารถนำมาดัดแปลงนะคะเย็บในการตีเกล็ดเสื้อนะคะหรือว่าตีเกล็ดชิ้นงานอื่นๆได้นะคะหรือว่าจะนำไปเย็บนะคะกดตัวชิ้นงานตรงขอบหรือตรงริมนะคะเช่นตรงปกเสื้อตรงขอบกางเกงตรงขอบกระโปรงอย่างนี้ค่ะเราก็ใช้ตัวตีนผีตัวนี้เย็บกดริมเล็กๆอะค่ะเพื่อเป็นแนวในการส่งนะคะจะทำให้เราเย็บได้ตรงแล้วก็สวยขึ้นด้วยค่ะสำหรับตัวตีนผีเย็บกดลูกไม้นะคะเห็นประโยชน์แล้วหรือยังคะว่ามันช่วยทำให้เราอะค่ะเย็บชิ้นงานนะคะได้ง่ายขึ้นตรงขึ้น แล้วก็ทำให้เราอะค่ะทำชิ้นงานได้หลากหลายขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะนำวัสดุลูกไม้มาตกแต่ง หรือว่าจะเป็นริมริบบิ้นก็ได้นะคะ หรือว่าจะนำไปดัดแปลงเป็นการตีเกล็ดนะคะ ของชิ้นงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะคะ ปลอกหมอน หรือว่าจะไปเย็บกดตรงริมนะคะ ที่เราต้องการแบบริมเล็กๆมากๆ จะทำให้เราอะค่ะส่งผ้าได้ตรงขึ้นนะคะ ยังไงก็ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ